เรื่องสติเอาเรื่องกิเลตเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีอุบายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทําไม่ได้อืเนี่ยให้สติเป็นสำคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสำคัญแล้วจิตมีมสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผลอไม่ได้นะอืม จิตมีความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์ก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั่นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยหนอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแย่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลทะไหลไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทา ทำไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์นาจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ <c oughs> สกุลล่กายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งบุูคลท่อแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออกทั้งส่วนอนิจจงทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพอสุภาพความสวยงามไม่สวยงาม ดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของไข่ของไข่ขก็เป็นแบบเดียวกันไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอาุุภาอสุพังทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามรกกิเลสตันหามีราคะเป็นสําคัญอสุภอสูภาพสุพังเอาลงให้หนักให้หนักเรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเราแล้วพิจารณาดูรูปใด ขันใดก็าตามให้เรีนาแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักทางเรื่องอสุภา้าอสุผังเมื่อจิตมีความสงบแล้วให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแก้กิเลสนะสมาธิคือความตีตะล่อมกิเลสที่ความพุ่งสร้างวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบสั่งบ,งบทีนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิ่มอารมณ์ <c oughs> แล้วเอาจิตที่มารมนี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เยสาโลมานาขาทันตาตะโจนี่คืองานของเราผู้ที่จะทำตัวให้หลุดพ้นจากตุกเป็นงานที่สำคัญม,มากเราถนัดในงานใดเยสาหรือโลมานาขาทันตาตะโจตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะ หนังหุ้มหอ่อก็มีผิวหนังบางๆหุ้มหอ่อหลอกเอาไว้น่ะว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาดูๆอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิวผิวเผินๆเ,เห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลยผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นละ่ะหลอกคนโง่หลอกได้ง่ายมากทีเดียวทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอามันแดงโล่เป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอ็นกระดูกตับไตใส้ผุงแยกธาตุแยกขันพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกูลโสโครกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญาจะมีสติปัญญาพิจารณาพิแพรงหลายสารพันกมเพื่อรู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจะ ถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลําดับลาดาแล้วอาชุพะชำนี้ชานานเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นถูกแล้วอาชุพะอาชุพังให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้ปีนาทางด้านปัญญาเมื่อก้าวเดินปัญญาเ,นเหนื่อยเมื่อลารู้สึกไปในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิอย่าเสียดายปัญญาเวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุงทีนี้ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ <c oughs> เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้นเมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกําลังวางชากระปพ้่กระเป๋าจ,จิตใจรู้สึกอิ่มเอิบภายในใจ,ใจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงานทางด้านปัญญาไม่ทําเวลานี้ให ให้อยู่กับสมาธิจริงจังกับสมาธิอย่ามาค้าเข้ากันในการปฏิบัติเอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่นพอจิตมีความสงบเย็นสบายแล้วมันก็รู้เองในตัวเองพอจิตถอนขึ้นมานี่ยออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้วฟันอะไรอะไรขาดสะบัน้นสะบั้นไปเลยนี่ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดสะบั้นลงไปนี่แหละก <c oughs> ารพิจารณาทางด้านปัญญาน้าปฏิบัติทั้งหลายจําให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยําเราไม่สงสัยเอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะยาอย่าเบานะร่างกายอสุภาอสุฟังไปที่ไหนพิจารณาเวลามีความชํานี้ชํานาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุูภาอสุูพังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้อยู่นั้นปัญญารู้อยู่นั้นสอดสองมองทะลุอยู่นั้นค่อยขี้กายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอ,าอํานาจแห่งอสุภูภาอสุูพังความสกปรกสมมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี่เราพิจารณาอย่างนี้แล้พิจารณาพอเ <c oughs> น็ดเหนื่อยเม่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ คือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญานะเวลาเพลินมันมันเห็นว่าสมาธิไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายวิถอนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ <c oughs> ต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิตให้อยู่นั่นอย่าทํางานจังสมกําลังไว้ให้ดีด้วยสมาธิเพราะสมาธิมีกําลัง เรียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออกมาทีนี้พิจารณาเรื่องด้วยทางด้านปัญญาอาทราัสุปังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นป่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นป่าช้าผีดิบไปเรด,ด้วยกันด้วยกันอแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่น เห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขาเห็นเนื้อแดงโลมองไปไหนก็แดงโลเหมือนกันนี่เป็นความจำนานตามผลิตนิสัยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้เอาให้ชำนี้ํำนานเรื่องอสุพ้าสุขังยาปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคลาดนาไม่นับเที่ยวคลาดนะ เอาดูมูลคาดมูลไถยละเอียดรอสมควรที่จะปักดำได้แล้วก็ปักดำอันนี้การพิจารณานี่ให้ละเอียดรอคล่องแคล่วว่องไวใบพิปัญญาทันกันทันกันแล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเองเรื่องความรู้ความเห็นในสกลอากายนี้มันจะกลายเป็นว่าชาพิดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศกัางวานขึ้นที่ใจว่าป่าชาพิดิบไม่สงสัยแล้วติดอะไรล่ะ นั่นพิจารณาสิก็มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยึดมั่นเข้ามาเข้ามาอืม <c oughs> เรื่องอสุภาสุพังนี่ผู้พิจารณาชำนี่ชำนาญแล้วเรียกว่าทําได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นมาเลยเอาให้กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหมังแล้วให้เอาอสุภาเนเข้ามาตั้งปงหน้าไม่ทําลายเนี่เอาทดสอบ ราคาตันหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจนเรื่องอสุภาสุพังไม่ใช่ราคาตันหาน่น่นอืมเป็นเครื่องหลอกให้ลักให้ชังแล้วเอาพิจารณามากๆขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภาะสุพังแล้วเอามาตั้งกรงหน้าเอาเพ่งดูเนี่มิลาทดสอบจะหาตัวราคาแท้มันอยู่ที่ไหนทดสอบดูมันตั้ง อาชุภาไว้ยังั้นไม่ทําลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดูเอาเพ่งดูไม่กําหนดกฎเกณฑ์แล้วเอาเพ่งดูมันจะเคลื่อนไหวไปไหนดูไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความจานานของอสุภาเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พังไม่ทําลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องตัดสินราคาตัณหางตัวเองเจ้าตัดสินที่ตรงนี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดชาเกียอพิจารณานี่เต็มที่แล้วนะเมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรจกการแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเองนี่วันนี้บอกซะบ้างนะคือเวลามันเต็มที่แล้วกําหนดดูนั้นแล้วมันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามากองอสุภะทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าเรา่นนะ่ะ จิตนี่แหละค่อยกืนเข้ามากืนเข้ามาเป็นธรรมชาติเข้ามาเองแล้วเข้ามาเป็นจิตเ,เองเป็นกองอสุภานั้นไม่ใช่อสุภานั้นเป็นอจุภานั้นจิตเ,เองเป็นอจุภาเมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอจุภาอนั้นทันทีอจุภ่าภายนอกตัวนี่เองเป็นตัวอจุภาที่นี้ก็ตั้งภาพอนันไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานม้องต้นในการรู้เงื่อนของ สุภาละอสุภาและราคาตัญหาจะตัดสินกันลงที่ตรงนี้พิจารณาเเอาอันนั้นที่นี่ฝึกซ้อมให้ชำนีชำนาญพอมันเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ๋อราคาตัญหาจริงๆไม่ได้อยู่อสุภะมันอยู่ที่ใจเรานั่นพอเข้ามาถึงที่นี้อสุภาะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุภาพะราคาตัญหาไปกําหนดยินดีก็ตัวนี่อยังไปกําหนดยินดีเมื่ออสุภาพะนามาเข้าเป็นจิตราคาตัญหาอยู่กับจิตแล้ว กิเลสก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุ่งกันกับนี้เลยอืแล้วก็เอาวันนั้นละ่ะฝึกซ้อมตัวเองนี่เราพูดให้ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเจนนะอไม่พิจารณามากนะฝ่ายปฏิบัติจําให้ดีนะข้อนี้เอาเอาสุภาสุภังให้ชํานาญอย่างที่ว่านี่นะยาสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเจนเอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอา เมื่อได้เห็นจริงๆนี้จะเป็นอย่างที่ว่าน,นี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเข้ามาถึงถึงใจใจเป็นอุศว่าเสงใจเป็นราคะตัณหาไมไ่มีอะไรเป็นที่อันนั้นมันก็ปัดอันนั้นเลยจันทนีเข้าใจแล้วนั่นราคะตัณหาจากขาดแล้วได้หลักเกณฑ์แล้วนี่ถ้าเป็นเนืยากอย่างพวกเรานี่ ต้องฝึกซ้อมนะ,ะพิจารณาเอาว่าน,นั้นอสุภะนะตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงนั้นแล้วแทนที่จะอยู่นั้นมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชนานาญเข้าชนานาญเข้าเร็วเขา้าเร็วเขา้าต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไปเลยพอตั้งปุ๊บนี่มันไม่ไพิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากกองอยู่ที่ใจใจนี่ชนานาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้ว มันกืนทันทีกืนทันทีใจกืนทันทีที่สุดท้ายหมดหมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิตจะพิจารณาสุภสุวังได้ยังไงตั้งพระมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกชาติแยกขันได้ยังไงนี่เป็นขั้นขั้นอย่างนี้กาพรพิจารณาตัวนี้ตัวสัมผันมากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้ลากด้ฐานต่อไปไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงาม ผู้เข้าใจในเรื่องราคาตัญหาสุภาสุพังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงทีนี้มีจต่หมุนขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้สําเร็จอนาคามีคือสิ้นราคาตัญหารเรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิดอวิหาแล้วเลื่อนไปอัตปาสุษาสุสียกนิฐานี่ สุดท่าวาถ้าชั้นในมหาในในชั้นฟอมโรกนะนี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามีผู้จะไม่กลับมาเกิดอีกแตม่มียากกลางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับนี่หมายถึงเราพูดที่ถูถ่ายไปมาธรรมดาเนยยะแต่ท่านพูดที่เป็นชิปปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะนี่อธิบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละ ถูถ่ายไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมจิตมันจะเอียดเข้าไปแล้วหมุนขึ้นเืเ่ยอยแล้วอวิหาตะปามันอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้าวไปเองก้าวไปเอง <c oughs> จนันถึงอาการิถาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละที่นี่เรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกถึงนิพพานผู้ที่ตั้งพามจริยังกตังกรณียัง เสร็จผมจารย์ได้อยู่จบแล้วเสร็จจิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลสซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดเนี่สิ้นสุดลงไปแล้วกระตังกระยงิงงานที่ควรจะทาได้ทาสาเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทําคืองานถอดถอนกิเลสน,นั่นแหละได้ทาเสร็จที่ลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าหมดการหมดงาน <c oughs> ทำเหล่านี้ที่กล่าวมาตนีท่านทลายจะไปหามองดูนู่นดูนี่นะ ดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน,น้นทางนี้มาอะไรเท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสองสองพันสามพันปีนั่นน่ะนั่นเป็นมืดกับแจ้งเป็นการเป็นเวลาแต่กิเลสจ,จริงๆมันอยู่หัวใจของเราทําแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายก,กับการสถานที่เวลาเวลากิเลสอยู่กับหัวใจ ให้แก้กิเลสอยางที่อุบายที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้ทำวินัยคือศาสตาของเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงมอบไว้แล้วว่าทำแล้ววินัยนั่นแหละจะเป็นศาสตาของเธอทั้งหลายแทนเราัถากตเมื่อเราล่วงไปเมื่อเราล่วงไปแล้วนี่บอกว่าศาสตราของเราคืออะไรคือธรรมคือวินยัยเพราะฉะนั้นตรงเป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมกับวินยัยซึ่งเท่ากับ ตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกระยะทุกความเคลื่อนไหวของตัวเรานี่ถ้าหางเหินจากนี้แล้วก็ไม่มีท่านนะเราจะว่าการนั้นจะฐานที่นี่จะเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นกิเลสต่างหาและเป็นธรรมแกกกิเลสนะเป็นอยู่ที่หัวใจของเราเอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องบูกเบิกทางเดิน <c oughs> พระวินัยท่านสอนไว่ายังไงอย่าข้ามเปิดน,นะอย่าล่วงเปินเป็นอันขาด <c oughs> พระวินัย ท่านกั้นเอาไว้อย่าออกเป็นสองภาคทางพอข้ามนี่ปั๊บลงเหลวลงว่อแล้วถ้าข้ามเปลี่ยนพระวินยัยลงเหลวลงว่อแล้วทำก็สัจธรราวิญาสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาหมู่นกเ้าไว้ความเพียรดังที่กล่าวมาแล้วนี้นี่เรียกว่ามทำก้าวทาให้ดีให้แน่นหนามันคงไปเรื่อยๆวินยัยแน่นหนามันคงวินัยก็ศาสดราทำก็ศาสดาให้เราก้าวเดิน วินัยก็ให้ถูกต้องแม่นยำเท่ากับตามพระเดชพระเจ้าด้วยพระวินยัยที่สมบูรณ์ในหัวใจของเราทำรรก็ก้าวเดินด้วยความภาคความเพียรของเราเแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวิมุตติพรดจะนอกเหนือไปจากธรรมจากวินยัยนี้ไม่ได้เลยท่านทั้งหลายอย่าไปมองพระบุธเจ้าที่นู่นที่นี่มากผลอยู่พานอยู่ เดือนนั้นเดือนนี่สถานที่นั่นที่นี่ไม่มีแต่มื่ยกับแจ้งกิเลสไม่มีมื่ยไม่แจ้งตีอยู่หัวใจเราธรรมก็ไม่มีมุ้ยหรแจ้งอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกันกิเลสขัง้งผุ้แตาาการแต่ครั้งก่อนก็กิเลสประเภทเดียวกันอืธรรมก็เป็นธรรมประเภทเดียวกันแก้กันตกตกมาลดยลำดับดาธรรมเป็นเครื่องแก้กิเลสสังหารกิเลสเป็นลำดับดาทาไมมาอยู่กับเราจะคือจะลลาสมัยไปท่านสมัยล้ายุกตั้งแต่กิเลสนั่นเหลอเอาพิจารณา นักปฏิบัติต้องมีความเข้มข้นต่อการปฏิบัติของตนอย่าอ่อนแออย่าหวังสิ่งใดที่จะเป็นสาระสําคัญยิ่งกว่าศาสาดาคือธรรมวินัยนี้อยู่ในหัวใจของเราอันนี้ฝากเป็นฝากตายกับนี่เลยมกกคผลนิพพานจะจ้าขึ้นที่หัวใจของเราตามหลักธรรมวินัยที่ขี้บอกขี้บอกไปโดยลำดับนาะอยู่ที่นี่นะไม่อยู่ที่ไกลที่ไหนนะมรกผลนิพพานอยู่ที่ลทหลักธรรมเหล่าวินัยเอาก้าวไปตามนี้ก้าวไปตามนี้ถึง นี่ผู้ปฏิบัติต้องเอาจริงเอาจังอยา่ารอแหละทําอะไรใช้จริงให้จังให้มีสติทุกอย่างถ้ามีสติแล้วงามตานะมีสติและปัญญาก็จะค่อยออกคิบคิบยบยบยับถ้าคนมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ปัญญาก็เป็นปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติแล้วไม่เป็นท่านะสติขาดสิอย่างเดียวแล้วเธอเธอไปหมดความเพียรก็ล้มเห็วถ้าสติยังดีอยู่เนี่ยตั้งแต่พื้นอย่างที่ อธิบายให้เป็นแบบเป็นฉบับแล้วเนี่ยเลื่อยกันไปสตินี่เกิกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญาแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาติมหาปัญญาการก้าวเดินของความเพียรของจิตใจนี้จะเป็นละเอียดเป็นลาดับลำดาไปดังที่พูดว่าพอผ่านจากอาสุภัสสังนี้แล้วขาดจวันไปแล้วจิตจะเป็นฝึกซ้อมไปละเอียดออแล้วจะว่างหรือเป็นอวากาศไปอ่ยเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ พิจารณาเรื่องนามธรรมที่เกิดก็ปิดเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วจะเกิดขึ้นจากกิเเรื่องอสุพะอสุฟังทุกขังอนิจังอานัตตาเกี่ยวกับรูปนั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ราคะตัณหาขาดตะวันออกไปแล้วไม่มีมีตั้งแต่นามธรรมเนีย่ยต่ว่าอนิจังก็ดีหรืออนัตตาก็ดีจะอยู่ในานามธรรมาเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วเกิดมาจากไหนตามเข้าไปตามเข้าไปก็ไปหาหลักใหญ่คืออวิชชานั่นแหละ ตามกันไปหลายครั้งหลายหนก็ไปถึงวิชานี่แหละการพิชามันว่างไปหมดนะพอหมดรูปประทันี่แล้วจิตใจจะว่างไปเป็นลาดับว่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดกยดกับไปเียัเข้าไปแต่ยังไม่ว่างภายในเรียกว่าจิตว่างจิตว่างทีนี้พอถึงขั้นวิชาถอนพวดเอาหมดเรียบร้อยแล้วนั่นนะว่างทั้งภายอกคือทั่วๆไปหมดจิตนี่ว่างไปหมดศูนย์ไปหมด ว่างทั้งภายในคือกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจซึ่งยังไม่ว่างทีแรกกิเลสขาดจับัน้นคือวิชาขาดจบบั้นลงไปจิตก,ก็ว่างภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในป่อยหมดเรียกว่าเรียนโลกจบเรียนธรรมจบโลกนี้เรียนจบแล้วปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ทำเรียนจบแล้วเป็นธรรมธาตุบริสุทธิ์สุดส่ดสดวนหาที่จองตีไม่ได้เลยนี่ลจิตเมื่อ,อได้รับการบำรเพ็ญการอบรมรักษาอยู่บารุงรักษาอยู่เสมอจะเป็นอย่างนี้ขอให้ฝากันตั้งออกตั้งใจ